สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเจอกับพรีม channel อีกเช่นเคยแล้วนะคะ วันนี้พรีมก็ได้มาเจอกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ ทางอ่าช่อง YouTube พรีม channel นะคะ วันนี้พรีมจะพาคุณผู้ชมอ่ามาเปิดกล่องพัสดุนะคะอ่าพรีมได้สั่งซื้ออ่าต้นไม้นะคะ คุณผู้ชมซื้อต้นไม้สั่งซื้อมาจากอ่าสตูลนะคะ คุณผู้ชมไกลนะคะ ไกลไกลพอสมควรนะคะ จากสตูลมาขอนแก่นนะคะ คุณผู้ชมอ่าเป็นต้นไม้ประดับไม้มงคลนะคะอ่าใช้เวลาเดินทางนะคะอ่าเขาส่งส่งมาอ่าวันเสาร์นะคะ คุณผู้ชมวันนี้ก็เป็นวันจันทร์เนาะใช้เวลาเดินทางอ่าสองวันนะคะ คุณผู้ชมอ่าจะเป็นต้นอะไรนั้นก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ คุณผู้ชมว่าในกล่องนี้จะเป็นต้นอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันเปิดกล่องดีกว่านะคะ คุณผู้ชมไปค่ะ เปิดกล่องกัน กล่องยาวนะคะ คุณผู้ชมอ่าสูงอ่าพิมพ์วัดดูมันความสูงเท่าพิมพ์เลยนะคะ กล่องนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์จะเปิดตรงไหนก่อนดีค่ะตรงนี้เขาจะเจาะรูไว้นะคะ คุณผู้ชม เจาะรูไว้อ่าบนด้านบนกล่องนะคะอ่ะพิมพ์คิดว่าเป็นด้านบนนะคะอ่าด้านบนกล่อง กล่องยาวค่ะ คุณผู้ชม กล่องยาวเราจะใช้สกอตเทปนะคะอ่าสกอตเทปพันพันรอบกล่องนะคะ เป็นอ่าเป็นตอนเป็นตอนนะคะโอ้ส่งมาไกล <laughs> พิมพ์กันตอนกลางคืนตอนกลางคืนพิมพ์จะนอนดูนะคะ นอนดูอ่าเขาไลฟ์สดขายต้นไม้ <laughs> ไอ้ความความที่ว่าเราอ่าเราชอบต้นไม้เนาะเราเห็นต้นอะไรเราก็อยากได้ ก็เลยลองสั่งมาดูค่ะ ราคาก็อ่าไม่แพงนะคะ คุณผู้ชม ราคาไม่แพงค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะคุณผู้ชม แกะยากอยู่นะคะ เขาอ่า อ่าพันรอบแน่นหนานะคะ อ่าพันรอบแน่นหนาค่ะคุณผู้ชม เหงื่อแตกพลักๆแล้วค่ะพิมพ์ ต้นไม้พิมพ์สั่งของคุณพี่ อ่าสุนันทาแสงงามนะคะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ ให้เครดิตคุณพี่ก่อนนะคะ <laughs> คุณพี่สุนันทาแสงงามพอดีพิมพ์เข้าไปในกลุ่มนะคะ กลุ่ม อ่าซื้อขาย อ่าต้นไม้นะคะ <coughs> กลุ่มซื้อขายต้นไม้ แต่ไม่ขอไม่ขอเอ่ยชื่อกลุ่มนะคะ เพราะว่าพิมพ์ไม่ได้ อ่าไม่ได้ขออนุญาตแอดมินนะคะ เป็นกลุ่ม กลุ่มซื้อขายต้นไม้ประดับไม้มงคลค่ะ คุณผู้ชม สมัยนี้การซื้อขาย เขาซื้อขาย อ่าแบบ ทางออนไลน์นะคะ ซื้อขายทางออนไลน์สะดวกสบายค่ะคุณผู้ชมเราก็ บวกค่าส่งเพิ่มนะคะ บวกค่าส่งเพิ่ม แต่ก็ให้ความสะดวกสบายกับเรานะคะ คุณผู้ชมถ้าเราไปซื้อตามร้านก็ ก็ค่าน้ำมันนะคะ <laughs> ค่าน้ำมันแต่ว่า เราก็ได้ช็อป ช็อปแบบสดๆเนาะไอ้นี่เราช็อปโทรศัพท์ก็ ออนไลน์ก็ก็ไลฟ์สดเลยค่ะ ก็ไลฟ์สด แต่ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะคะ ความเสี่ยง อ่า กลัวโดน แบบมิจฉาชีพอย่างนี้แหละค่ะ คุณผู้ชม เราก็ตรวจสอบก่อนนะคะ ตรวจสอบก่อนเวลา อ่าเราก็ดูอะค่ะ คุณผู้ชมเราพิจารณาเอาเวลาไลฟ์สดเราพิจารณาเอา อ่า เช็คดู อ่าว่าเขามีการซื้อขายจริงไหมเช็คดูใน เฟซบุ๊ก เขานะคะ คุณผู้ชม โอเค อ่า แล้วก็จะมี มีกล่อง ห่อไว้ด้านในอีกนะคะ ยังไง <laughs> เอาละสิ เอาละสิ ต้องยกออกเลยเหรอ <laughs> เอาละสิ เอาละสิ ค่ะ คุณผู้ชม พิมพ์ตื่นเต้น ชอบสองวันค่ะ คุณผู้ชม สั่งต้นไม้ไปสามเจ้าค่ะ อ่า เดี๋ยวจะมีตามมาอีก หลังจาก หลังจากคลิปนี้ออกไปก็จะอัปเดตอีกนะคะ คุณผู้ชม อัปเดตเปิดกล่องอีก เดี๋ยวเรามาดูกล่องยาวกันนะคะคุณผู้ชม กล่องยาวนี่ก็คือต้นใหญ่นะคะ พิมไม่ให้พี่เขาตัดใบนะคะคุณผู้ชม อ่าเขาจะมีส่งแบบตัดใบกับ กับส่งแบบไม่ตัดใบนะคะ แอนแอนแอนคุณผู้ชมดูนะคะต้นอะไรเอ่ย ต้นอะไรเอ่ยคุณผู้ชมคะ คอไม้ประดับ ไม้มงคล ใครๆก็รู้ใช่ไหมคะว่าต้นอะไร ใครๆก็รู้ใช่ไหมคะ พอเลยค่ะคุณผู้ชมกลมกอในกระถางเลยนะคะสวยไหมคะคุณผู้ชม สวยไหมคะ แดดส่องแล้วค่ะ <laughs> แดดส่องพิมพ์แล้ว พิมพ์อยู่หลังบ้านค่ะคุณผู้ชมมันจะเป็น อ่า ทางทิศตะวันตกเนาะหลังบ้านจะอยู่ทางทิศตะวันตก อ่าตะวันตกดินมันก็จะส่องค่ะ แดดจะส่อง จะเป็นต้นเสน่ห์จันทร์นะคะเนาะของต้นเสน่ห์จันทร์หรือเปล่า น่าจะใช่ค่ะคุณผู้ชม ส่วนต้น ค่ะคุณผู้ชมคะพิมพ์ได้นำ ต้นไม้นะคะเข้ามาไว้ในสวนเรียบร้อยนะคะวันหลังพิมพ์จะพาคุณผู้ชม มา ปลูก ต้นไม้ประดับไม้มงคลชุดนี้กันนะคะ อ่ กวักพระพรหมด่างนะคะ คุณผู้ชม กวักพระพรหมด่าง แล้วก็เสน่ห์จันทร์เขียวค่ะ เสน่ห์จันทร์เขียว แล้วก็ต้นใหญ่นี้ อ่า เป็นหูช้างด่างเหลืองนะคะ คุณผู้ชม สวยงามมากเลยค่ะ อ่า ใบที่เหลือง เหลืองมากๆนี่จะเป็นใบ อ่า อ่า เขาจะทิ้งใบ น่า น่าจะเป็นว่าเขาจะทิ้งใบนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่ามันเป็นใบ อ่า เวลาพิมพ์คงต้องตัดออกนะคะ ใบเขาจะโรยนะคะ คุณผู้ชม กวักพระพรหมป่าด่างนะคะ คุณผู้ชม เสน่ห์จันทร์เขียว ต้นหูช้างด่างเหลืองค่ะ คุณผู้ ค่ะ คุณผู้ชมคะ เป็นยังไงบ้างคะ อ่า เราก็ได้ติดตามรับชม อ่า การเปิดกล่อง อ่า รับต้นไม้นะคะ คุณผู้ชม ต้นไม้มงคลทั้งสามชนิด อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมี อ่า ต้นหูช้างด่างเหลือง แล้วก็ต้นกวักพระพรหมด่างนะคะ กวักพระพรหมป่าด่าง แล้วก็ อ่า ชนิดที่สามก็คือต้นเสน่ห์จันทร์นะคะ เสน่ห์จันทร์ เสน่ห์จันทร์เขียวป่านะคะ คุณผู้ชม ค่ะ สำหรับ อ่า คลิปนี้พรีมก็กราบขอบพระคุณทุกท่าน อ่า ที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุน ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้พรีมคงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ